สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้น้ำจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับการสอบ เอ หนึ่ง ที่เยอรมันนะคะ คือน้ำจะเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านั้นปี สองพันสิบเอ็ด หรือ สองพันสิบสอง เนี่ยนะคะ น้ำไปเรียนภาษาเยอรมันที่เมืองไทยนะคะ เรียนเรียนแล้ว แล้วทีนี้ก็ สอบวัดระดับเพื่อที่จะเอา เอ หนึ่ง อะค่ะ มาทำวีซ่าทำงานในประเทศเยอรมันนะคะ แล้วพอมันวีซ่าตัวนั้นน่ะมันทำไม่ได้ ก็คือตอนแรกอ่ะ คือ ทำทุกอย่างแล้ว คือทำดีที่สุด มันจะมีคลิปอยู่ที่น้ำเล่าให้ฟังว่าทำไมน้ำไปเรียน เอ หนึ่ง เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ แล้วทีนี้พอปี สองพันสิบห้า น้ำแต่งงานกับแฟนนะคะ ปี สองพันสิบห้า น้ำแต่งงานกับแฟน น้ำก็ไม่ได้ไปเรียนภาษา ไปสะไปเรียนภาษาเยอรมันเพิ่มเลยนะคะ คือมันนานมากแล้วเนาะ แต่น้ำอ่ะก็ยังมีความรู้บ้าง น้ำก็เอาข้อสอบอันเก่าอะค่ะ เอ หนึ่ง อันเก่านะ มาอ่าน แล้วก็หาความรู้จากหนังสือทั่วไปนะคะ หนังสือที่น้ำเคยเรียนอย่างเงี้ย น้ำก็เอามาอ่าน อ่านจาก สถาบันที่น้ำเรียนก็คือเกอเทนะคะ ซึ่ง ซึ่งเป็นสถาบันที่เขารับรอง สถานทูตรับรองได้ว่าถ้าเกิดเราเรียนจากที่เนี่ย แล้วเราเอา เอ หนึ่ง อ่ะไปยื่น ที่เราสอบ เอ่อ เอ หนึ่ง นะคะ วัดระดับอย่างเงี้ย มันจะผ่านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่อื่นน่ะ น้ำไม่แน่ใจนะว่ามันมีที่ไหน แต่น้ำบอกตรงๆไปเลยว่าอันนี้ก็คือสถาบันตรงนี้นะคะ แล้วพอ สองพันสิบห้า น้ำก็ไปเรียน แล้วไม่ได้ไปเรียนแล้วก็ไปสอบนะคะ พอไปสอบแล้วได้ ได้ เอ หนึ่ง มา แล้วก็มาทำวีซ่าแต่งงาน เสร็จแล้วนะคะ น้ำ มาอยู่ที่เยอรมันเขาก็ให้น้ำเลือกเลยว่าน้ำจะเรียนระดับไหน <laughs> น้ำก็บอกว่าน้ำผ่าน เอ หนึ่ง มาแล้ว น้ำก็เอา certificate เอาไปให้เขาดูว่าน้ำผ่าน เอ หนึ่ง แล้วนะคะ แล้วทีนี้เขาก็ให้ขึ้น เอ สอง ปรากฏว่าโอ้โห ปวดหัวมากค่ะ ปวด head มากนะคะ คือมันตามเขาไม่ทันระหว่างระบบที่ไทยกับระบบที่เยอรมันมัน มันยากต่างกันอะ เขาแบบ เขามอ เขาแบบมากกว่า แบบ ยากมากกว่า มันแล้วแต่สถาบันด้วยมั้งคะ ตอนนั้นน้ำเรียนอยู่ อ่า ฟาวฮาเอส ของที่มิวนิกนะคะ แล้วน้ำก็ไปเรียนทุกวันเลยนะช่วงนั้น แล้วทีนี้มันยากมากจนน้ำตามไม่ทันเวลาเขาให้การบ้านอย่างเงี้ย น้ำก็ตามไม่ทัน น้ำมาถามแฟน อ่า แฟนก็แบบโอ้ไม่รู้เหมือนกัน คือคน คนเยอรมันอะ บาง บางส่วนนะคะ บาง บางส่วนของภาษาอย่างถาม der die das หรือว่าถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้อันนั้นอย่างนี้ เชื่อไหมคะว่าทะเลาะกันจนร้องไห้อะ แฟนร้องไห้เลย นี่แบบ นี่ก็พยายามอธิบายให้เขาฟังแล้วน้ำแบบเป็นคนขี้งอน <laughs> นะคะเป็นคนขี้งอนขี้งอนพอสมควรค่ะ แล้วทีนี้ก็ จนแบบน้ำน่ะทำแฟนร้องไห้เลยน้ำเองน้ำก็ร้องไห้นะแบบเฮ้ยทำไมแม่งไม่ช่วยเลยพูดก็ไม่พูดภาษาเยอรมันกับเราพูดภาษาอังกฤษกับเราตลอด แล้วแบบเออนะเหนื่อยเหนื่อยมากจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ใครคิดว่ามีแฟนแล้วแบบเออแฟนพูดภาษาอังกฤษดีสื่อสารได้แต่ในชีวิตจริงอ่ะเราต้องใช้ภาษาเยอรมันไง มันไม่มีมันไม่มีผลดีเลยการที่แบบแฟนพูดภาษาอังกฤษแต่ไม่พูดเยอรมันกับเราอ่ะมันยิ่งต่ำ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 ลงนะคะ ใน ความ การพัฒนาตัวเองของเราอ่ะมันจะด้อยลงด้อยลงเพราะอยู่ที่เนี่ยมันต้องใช้ภาษาเยอรมันต้องออกไปไหนต้องพูดภาษาเยอรมันต้องใช้ภาษาเยอรมันแล้วก็ดูทีวีต้องใช้ภาษาเยอรมัน คือ ตอนนี้น้ำน้ำแบบคือรู้แค่บางคำอ่ะเออนะไม่ได้เก่งมากมายนะคะแล้วพอหลังจากนั้นนะคะน้ำก็ไม่พัฒนาเลยเพราะว่าไปเรียนแล้วรู้สึกว่ามันยากมากเลยจนกระทั่งน้ำย้ายจากมิวนิกมาอยู่ชวายฝวดนะคะ น้ำก็มาเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่า เอกสารนะคะมันที่น้ำทำจะไปเรียนน่ะจะไปขอส่วนลดอ่ะมันไม่ได้แล้วเพราะเกินสองปีแล้วนะคะ ทีเนี้ยมันไม่ได้น้ำก็แบบพยายามไปเต็มที่แฟนบอกเอ้ยทำได้ทำ ไม่เป็นไรทำเลยจ่ายเลยสามร้อยกว่าสามร้อยสี่ร้อยอะไรประมาณนี้ค่าใช้จ่ายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้ำได้ส่วนลดในช่วงสองปีนะคะใครที่แต่งงานมาประมาณสองปีอะค่ะอยู่ในช่วงสองปีถ้าจบ บี หนึ่ง อย่างเงี้ย ก็จะได้อ่าจะได้ส่วนลด ครึ่งหนึ่งเลยก็ประมาณสองร้อยแล้วก็ไปขอ ไปขอได้อีกขอลดหย่อนได้อีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สรุปแล้วได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะส่วนลดนะคะ เสร็จแล้วอ่ะ น้ำอ่ะก็ไปเรียน อ่าก่อนที่จะไปเรียนนะคะก็สอบสอบเทส เอ หนึ่ง ก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำหลังคลิปอะค่ะหลังที่น้ำพูดเนี้ยน้ำจะเอารูปของ อ่า แบบเทสของ เอ หนึ่ง ของที่เยอรมันอะไว้ข้างหลังนะคะใครที่แบบ ใครที่จะเทสในเยอรมันนะคะก็เอาตัวนี้ไปดูแล้วก็ไปลองอ่านดูนะคะน้ำเมื่อวานนี้น้ำน้ำน้ำไปถ่ายมานะ แอบถ่ายมาค่ะเพราะน้ำสอบมาสองสามรอบแหละสองรอบแล้วนะคะรอบนั้นที่ที่ก่อนที่น้ำ ตอนที่น้ำท้องนิชานะคะน้ำไปเทสก่อนที่น้ำท้องนิชาอีกน้ำไปเทส แล้วทีเนี้ยพอพอไปเทสรู้แล้วว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนต้องสตาร์ตตอนไหนน้ำก็ น้ำก็รอรอเข้าเข้าโรงเรียนนะคะมันไม่มีที่นั่งเชื่อไหม น้ำท้องเก้าน้ำท้องเก้าเดือนแต่น้ำอะไปสมัครเรียนตอนที่น้ำยังไม่ท้องนิชาด้วยซ้ำนะคะ แล้วทีเนี้ยน้ำมาได้เรียนตอนที่น้ำ น้ำท้องได้ ประมาณหกเจ็ดเดือนเออเจ็ดเดือนประมาณเนี้ย แล้วแบบน้ำต้องเรียนประมาณสองเดือนนะคะ พอน้ำน้ำมีเวลาหยุดแค่หนึ่งเดือนแล้วน้ำท้องแบบโตๆอ่ะน้ำต้องเดินไปเรียน <laughs> ลูกก็ไปเรียนด้วยแล้วนิชามันกลายเป็นคนที่แบบพอเกิดมานะมัน มันเป็นคนที่ยังไงอ่ะ แบบไม่นอน แบบกระตือรือร้นตลอดเวลาน้ำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันอาจจะเป็นที่เราแบบ active ตอนที่น้ำท้องน้ำก็แบบทั้งไปเรียนทั้งเขียนหนังสืออะไรเงี้ยนะคะโอ้โหทำงานเยอะแยะแล้วทีนี้ลูกมันก็ไม่นอน อืม อยู่ตื่นเต้นตลอดเวลาอาจารย์ก็แบบ ช็อกช็อกเราตลอดเวลานะคะหลังจากนั้นนะคะน้ำคลอด เรียนไม่ได้ค่ะไปเรียนไม่ได้นะคะ ก็มาอีกรอบนี้แหละ เนี่ยก็คือสอบ เอ หนึ่ง นะคะขอสอบ เอ หนึ่ง นะคะน้ำสอบวัดระดับอะ มาสี่รอบเชื่อไหมว่าใครใครแม่งจะสอบได้ขนาดนี้วะเนี่ยใครจะมาสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเมื่อวานนี้เพิ่งผ่านมาเนี่ยค่ะน้ำไปสอบ ไปสอบวัดระดับเพื่อที่จะดูว่าตัวเองอ่ะอยู่ในระดับไหนเพื่อที่จะเรียนต่อเพราะว่าการที่เรา การที่เราไม่ได้เริ่มตั้งแต่ทีแรกอะค่ะแล้วเราแบบเว้นระยะนานอะเราสอบได้นะเราอ่านจากข้อสอบเก่าๆอย่างเงี้ยเราสอบได้ใครที่จะแบบมาเยอรมันมาแต่งงานนะคะ ดูข้อสอบเก่าแล้วก็ไปสอบอะได้แต่ถ้าเกิดในเรื่องของชีวิตจริงอะ จะไปดูข้อสอบเก่าแล้วไปสอบแล้วเวลาไปนั่งเรียนนะตามไม่ทันเหมือนตอนที่น้ำอยู่มิวนิกนะคะมันมันจะแย่มากตามไม่ทันเรียนเพื่อให้มันจบจบ ใครที่ตามทันแล้วก็กระตือรือร้นตามทันนะคะโอเคอยู่แต่น้ำอ่ะตอนที่น้ำทำ A A เอ สองนะคะที่น้ำตามไม่ทันอ่ะเพราะน้ำแบบหนึ่งทั้งขายของทั้งแบบ คือขายของช่วงนั้นขายของดีมากเชื่อไหมคะว่าทำงานแข่งกับแฟนอะ ทำงานแข่งกับแฟนแบบ รายได้ทะลุแฟนไปเลย <laughs> อะไรประมาณเนี้ยสองคน สองคน รายได้เดี๋ยวนะ สองคนแหละรายได้ต่อต่อเดือนต่อรายได้ทั้งเดือนนะคะประมาณ เท่าไหร่วะ เออหมื่นยูโรอ่ะเออหมื่นยูโรสองคน นะคะน้ำสู้มากเลยน้ำไฟสองคนแต่ว่าเป็นรายได้ที่หักหลังภาษีแล้วนะคะอืม นะมันมันประมาณหมื่นแต่ว่าตอนนี้คือตอนนั้นน่ะแฟนยังแบบเพิ่งจบใหม่ไงเพิ่งจบปริญญาตรีปริญญาโทใหม่ๆอะไรเงี้ยรายได้ยังน้อยอยู่แต่ช่วงนี้ไม่ต้องทำช่วยแล้วค่ะ <laughs> นะแฟนทำอย่างเดียวก็ฝากเอาไว้นะคะใครที่จะมาสอบ เอ หนึ่ง ในประเทศเยอรมันเออใครที่จะมาสอบวัดระดับเพื่อที่จะไปเรียนอ่ะก็มาดูคลิปของน้ำตัวนี้ แล้วก็ เอาไปอ่าน มันอาจจะไม่รู้ว่ามันจะชัดมากแค่ไหนพยายามอ่านหน่อยนะคะ เพราะน้ำรีบรีบถ่ายมามาก เพราะว่ากลัวไง นั่งอยู่แล้วก็รีบถ่ายมาตุ๊บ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 ไปรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็ ขอให้โชคดีนะคะ ใครที่จะเอาเอาตัวเนี้ยไปสอบเพื่อดูว่าระดับของตัวเองอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ให้น้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ